สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการคนหาเรื่อง ผมพยายามหาเรื่องซึ่งเป็นประเด็นร้อนๆ มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ ผมในฐานะเป็นชาวสงขลา มีความรักและภาคภูมิใจในสถาบันการศึกษา ที่มีชื่อเสียงของชาวใต้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เรียนจบที่นี่ แต่ลูกชายของผมเขาเรียนที่นี่ และมีความภาคภูมิใจทุกครั้งที่พูดถึงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เขาเรียกตัวเองว่าเขาเป็นลูกพระบิดา ซึ่งอักษรย่อของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ใช้คำว่ามอ ซึ่งมาจากพระนามของพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ซึ่งเป็นพระราชบิดาของในหลวงรัชกาลที่เก้า จากข่าวอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ ชื่อพิชยาบุญศรีรัตน์ ได้วางแผนในการเชิญนายปวีณ ชัชวาลพงษ์พันธ์ ซึ่งหนีคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ลี้ภัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเข้ามาสอนออนไลน์ให้กับนักศึกษา ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ถึงเรื่องนี้ว่า ถ้าพี่แค่เชิญศิษย์เก่ามาบรรยายในรายวิชา มาเล่าเรื่องการปลูกผัก ขุดสระน้ำ ทำเศรษฐกิจพอเพียง ชีวิตพี่ก็จะง่ายสบาย แต่นักศึกษาจะไม่ได้อะไร และพี่จะอายที่มีปัญญาทำได้แค่นั้น ดังนั้นทางเลือกนี้ปล่อยให้คนบางคนที่มักง่ายกับการสอนทำไปก็แล้วกัน พี่ไปเวของพี่ดีกว่า ชัดเจน แรงหนุนเยอะ ทุกคนไม่ต้องกังวลนะ และหลังจากนั้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา นายปวีณก็ได้โพสต์ว่า ดิฉันได้รับเชิญให้สอนวิชาการต่างประเทศ วงเล็บ สหรัฐ จีน อาเซียน ให้กับคณะเศรษฐศาสตร์ มอ สงขลาวันนี้ค่ะ Giving a lecture at Prince Songkhla University or International Relations ยู เอส China ASEAN this morning และต่อมาก็เกิดความไม่พอใจ และเรียกร้องให้คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ได้ชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งคณะเศรษฐศาสตร์ก็ได้ออกหนังสือชี้แจงว่า คำชี้แจงเบื้องต้น คณะเศรษฐศาสตร์ขอชี้แจงประเด็นการบรรยายพิเศษของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ ในรายวิชาหนึ่งของคณะ ตามที่ปรากฏอยู่ในกระแสข่าวดังนี้ จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่า เป็นการประสานงานเชิญวิทยากรเป็นการส่วนตัว โดยอาจารย์ผู้สอนซึ่งค่อนข้างกระชั้นชิด และไม่ได้ผ่านช่องทางของคณะ โดยได้เชิญมาบรรยายพิเศษในประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ยู เอส China อาเซียน ในวิชาเรียน เป็นการบรรยายทางวิชาการตามความเชี่ยวชาญของผู้รับเชิญ ผู้เข้าฟังคือนักศึกษาในรายวิชาและนักศึกษาบางส่วนที่สนใจ จำนวนรวมประมาณ ยี่สิบแปด คน และเป็นการบรรยายออนไลน์ระบบปิด ไม่มีการถ่ายทอดสู่สาธารณะ และไม่มีการพาดพิงสถาบัน หรือปลุกระดมยุยงปลุกปั่น ทั้งนี้ทางคณะได้มีการพูดคุยกับอาจารย์ผู้สอน และได้ชี้แจงรายละเอียดให้กับทางมหาวิทยาลัยทราบแล้ว และขอขอบคุณในความห่วงใยและติชม ทางคณะจะได้นำไปปรับปรุงการทำงานต่อไป และต่อมาคุณฉัตรชัยผาสุขก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กกล่าวถึงคำชี้แจงของคณะเศรษฐศาสตร์มอว่า มีด็อกเตอร์นำหน้ากันทั้งนั้น แต่เขียนอะไรไม่รู้ ไม่เข้าใจ และไม่รับผิดชอบ กระชั้นชิดอะไร เธอคิดออกสื่อตั้งแต่ปีที่แล้ว หลังเป็นกระแส ยังดูถูกทฤษฎีพอเพียง ที่เธอไม่มีทางเข้าใจอีก เราต้องกดดันต่อ อย่าให้พิษร้ายหล่นใต้ต้นสีตรัง และต่อมาในกนกรักวงศกุลแฟนเพจ ก็ได้โพสต์ออกมาว่า คณะชี้แจงได้กากมาก โยนว่าอาจารย์เชิญกันเอง ส่วนตัว ไม่ถ่ายทอดสู่สาธารณะ เออดี คือไม่ดี คณะนี้ใครจะทำอะไรส่วนตัวก็ได้วุ้ย ประเด็นไม่ได้อยู่ที่บรรยายในระบบปิดหรือเปิด มันอยู่ที่เสือกไปเชิญผู้ต้องหามหนึ่งหนึ่งสอง ที่หนีหางจุกตูดไปญี่ปุ่น ทำไม ตัวคนเชิญก็อยากเชิญมาตั้งแต่ปีก่อน แล้วยังมาแซะเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ทางคณะได้พูดคุยกับหล่อนคนเชิญแล้ว แล้วไงครับ จบแค่นี้หรือท่านคณบดี โทรไปหาดอกเตอร์สินาถตรีวรรณชัย คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มอ ให้ชี้แจง ท่านบอกว่าไม่พูดเรื่องนี้ เรื่องนี้มีอะไรจะชี้แจงให้เป็นไปตามที่ทางคณะแถลง และต่อมาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ดอนปรมัตถ์วินัย ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ผ่านทางข่าวสดว่า ดอนสั่งสอบปมมอเชิญปวิน สอน ชี้ไม่สมควร ไม่ใช่สิ่งถูกต้อง ดอนรองนายกซัดมอ หากเชิญปวีณสอนออนไลน์จริงเท่ากับถ่ายทอดปัญหาให้เด็กไทยระบุกรณีนี้เป็นเรื่องที่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเกิดขึ้น เมื่อถามว่าการที่ทางมหาวิทยาลัยอนุญาตให้ผู้ลี้ภัยทางการเมืองสอนหนังสือออนไลน์มาอย่างนี้เหมาะสมหรือไม่ รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าอันดับแรกต้องไปถามมหาวิทยาลัยว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไร ตนในฐานะกำกับดูแลงานกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ก็ยังไม่ได้คุยสอบถามจากรัฐมนตรี ปรึกษามาแล้ว แต่คิดว่าหากมีข้อเท็จจริงเขาคงปรึกษามาแล้วเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ นายดอนกล่าวต่อว่าส่วนจะส่งผลกระทบต่อการศึกษาไทยหรือไม่นั้นต้องหาข้อเท็จจริงมาก่อน เนื่องจากสิ่งที่พูดออกไปหรือแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาคุมไม่ได้อยู่แล้ว และไม่สามารถรับรู้ได้ว่าจะออกมาในแนวใด กรณีนี้เป็นเรื่องที่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นแสดงว่าเป็นปัญหาของมหาวิทยาลัย โดยส่วนตัวมองว่าคนที่มีปัญหาอยู่แล้วและถูกเชิญให้มาสอนแสดงว่าผู้เชิญเป็นคนมีปัญหา และหากมาสอนจริงมีการถ่ายทอดสิ่งที่เป็นปัญหาสารพัดให้กับเด็กโยงกันไปหมด ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สมควร เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้เชิญต้องมีปัญหาโดยจะสั่งการให้กระทรวงอวตรวจสอบเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษเพราะเอาคนที่มีปัญหากับชาติกับสถาบันและความมั่นคง มาถ่ายทอดปัญหาสู่เยาวชน ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องกับกระบวนการศึกษาของไทยนายดอนกล่าวหลังจากนั้นไม่นานนายปวีณก็ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก โต้ท่านรัฐมนตรีดอนทันที รัฐล้างสมองเยาวชนมาหลายทศวรรษ แค่นี้ทนไม่ไหวเหรอ ดิฉันเลคเชอร์แค่วิชาเดียวเอง ฮ่าฮ่าฮ่าเอาคนที่มีปัญหาอยู่แล้วมาสอนหนังสือ แสดงว่าผู้เชิญเป็นคนมีปัญหาฮ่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 า เอาคนที่มีปัญหาอยู่แล้วมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศ แสดงว่าผู้เชิญเป็นคนมีปัญหา และหลังจากนั้นก็มี เฟซบุ๊ก ของคนที่รักมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นเช่น คุณต้นภสิวัฒน์ ได้โพสต์ว่า ยกย่องคนชั่วเกลือกกลั้วมลทิน ยกเวทีให้สอนต้อนเข้าคอก ย่องมาบอกหรือมาหลอกนักศึกษา คนเก่งพร้อมมีถมไปในพารา ชั่วก็รู้กลับแซงว่าบ้าคือดี เกลือกกลั้วผู้ละเมิดสิทธิริษยา กลัวปากมาก็คงเหม็นเช่นศพผี มนภาวะประเทศทรพี ทิน กรซ่อนราคีที่มอ คุณพงษ์ชิต ชิตพงศ์ ซึ่งเป็นลูกของอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อธิการประเสริฐชิตพงศ์ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า ถ้าไม่สำนึกในพระนามพระบิดาก็โบยบินไปหาที่สอนที่อื่นให้ปวีณหาที่สอนให้ กับผมดร.พงษ์ชิต ชิตพงศ์ ลูกชายรองศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐชิตพงศ์ อดีตอธิการบดีมอ พ่อพูดกับผมเสมอว่า ในช่วงเวลาที่พ่อบริหารมหาลัยพระนามพระบิดา พ่อจะไม่มีทางให้พระนามท่านแปดเปื้อนเด็ดขาด ลูกเป็นลูกพ่อ พ่อเชื่อมั่นในที่พ่อสอน พ่อหวังว่าลูกจะไม่ทำตัวชั่วนะ ปัจจุบันพ่อผมไม่ได้เป็นอธิการบดีมอ และพ่อผมตายไปแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นที่คณะเศรษฐศาสตร์มอ เป็นการวางแผนที่เลวร้าย ร่วมสุมหัววางแผนมาตั้งแต่ปีที่แล้ว อย่างน้อยก็ดีใจที่พ่อไม่ได้เห็นความอัปยศของมหาลัย พระนามพระบิดาโดยคณาจารย์กลุ่มหนึ่ง คุณยุพดี นพนิธายา ได้โพสต์ว่า ถึงจะไม่ได้เป็นศิษย์เก่ามอ แต่การที่ได้รับราชการอยู่ในมอ เกือบสามสิบปี ความภาคภูมิใจในพระนามสงขลานครินทร์ ฝังอยู่ในสายเลือดเลยทีเดียวแม้จะเกษียณแล้วก็ยังเฝ้ามองมอ ด้วยความภาคภูมิใจไม่เสื่อมคลาย แต่วันนี้ได้เห็นคนรุ่นใหม่กระทำย่ำยีศักดิ์ศรีของสงขลานครินทร์แล้วเจ็บปวดใจเหลือเกิน พวกคุณมีความรู้สูงเสียเปล่าแต่จิตสำนึกในการแยกแยะผิดชอบชั่วดีต่ำเตี้ยเรี่ยดินเหลือเกิน พวกคุณคงจะถ่ายทอดได้เฉพาะความรู้เท่านั้น แต่การจะอบรมสั่งสอนลูกและลูกศิษย์ของคุณให้มีจิตสำนึกคุณธรรมจริยธรรมคงไม่ได้ เพราะพวกคุณเป็นแค่ผู้ทรงคุณวุฒิแต่ไร้คุณธรรมและจริยธรรมซึ่งล่าสุดอธิการบดีมอ ยันเชิญปวีณสอนไม่เอี่ยวการเมือง อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ยืนยันเชิญปวีณสอนเรื่องระหว่างประเทศไร้ประเด็นการเมืองพร้อมเข้าชี้แจงกระทรวงการอุดมศึกษาคลายข้อสงสัย จากกรณีที่นายปวีณชัชวาลพงษ์พันธ์ ได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ถึงการได้รับเชิญจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้สอนวิชาการต่างประเทศ โดยล่าสุด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่ระบุว่า เบื้องต้นได้สอบถามคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์แล้วทราบว่าเป็นการบรรยายวิชาการเรื่องระหว่างประเทศ ไม่มีประเด็นการเมืองและได้ทำความเข้าใจกับคณบดีไปแล้ว ว่าต้องมีความระมัดระวังให้มาก ทั้งนี้เตรียมจะเข้าพบกับรัฐมนตรีกระทรวงการอุดมศึกษา เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงประเด็นการบรรยายระบบออนไลน์ วิชาการต่างประเทศให้นักศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์และได้กำชับไม่ให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นอีกต้องใช้วุฒิภาวะให้มากกว่านี้ น่าเสียดายเหลือเกินที่สถาบันที่มีพระนามของพระราชบิดาในรัชกาลที่เก้าจะมาเสียชื่อเพราะอาจารย์ที่ฝักใฝ่การล้มเจ้า ไม่คิดถึงหัวใจของชาวสงขลาเลยว่าพวกเราจะรู้สึกอย่างไรกับอาจารย์ที่มุ่งสอนศิษย์ให้คิดล้มเจ้า ลืมปณิธานของพระราชบิดาเสียแล้วหรือว่า ขอถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ตัวท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์คนหาเรื่อง พยายามหาเรื่องราวซึ่งเป็นประเด็นร้อนๆในสังคม มานำเสนอให้รับทราบ สวัสดีครับ